สวัสดีครับพี่เจวันนี้พัฒมากินนิทานครับ อื่งอ่างกับวัว ณหนองน้ำริมทุ่งนาวัวตัวหนึ่งเดินมากินน้ำและเหยียบ โดนลูกอื่งอ่างตายไปหลายตัว เมื่อแม่อื่งอ่างกลับมา ลูกๆก็รีบเล่าให้แม่ฟังด้วยความตื่นกลัวว่าแม่จ๋าเมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้ สูงใหญ่ทำมืดเหยียบตัวเราตายไปหมดตาย ตั้งหลายตัว น่ากลัวมากเลยจ้ะแม่อื่งอ่างได้ฟังก็สูดลมผ่องตัว ให้ใหญ่ขึ้น แล้วถามด้วยความอยากรู้ว่า ตัวใหญ่เท่านี้ไหม ลูกอื่งอ่างบอกว่าใหญ่กว่านี้อีกจ้ะแม่ แม่อื่งอ่างจึงพองตัวขึ้นอีก ลูกๆก็ตอบว่า ยังใหญ่ไม่ถึงครึ่งเลยแม่ แม้ว่า แม่อื่งอ่างจะพยายามพองตัวขึ้นเท่าไหร่แต่ลูกๆก็ยังส่ายหน้าว่ายังใหญ่ไม่ถึงครึ่ง แม่อื่งอ่างนึกเฉียดเฉียว จึงพองตัวขึ้นสุดแรงเกินจนตัวเองทนไม่ไหว ท้องแตกตายที่ริมหนองน้ำแห่งนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อทำสิ่ง ได้ ใด ควรรู้จักประมาณตนให้เหมาะสม ขอบคุณครับพี่เกม